นี่คือร้านก๋วยจั๊บที่ขายแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วหมด
ร้านนี้ไม่ใช่ร้านในตำนานนะคะ แต่เป็นร้านที่อร่อยและมาแรงสุดๆในตอนนี้ เราสองคนขับรถมาจากชลบุรีนะคะ ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถีและลงที่สถานีบางบ่อ ขับตรงมาแป๊บเดียวนะคะ จะเห็นป้ายปั๊มปตท เลยซอยนี้ไปนิดนึงจะมีเซเว่นเลี้ยวเข้าเลยค่ะ สังเกตทางซ้ายมือนะคะ ป้ายสีเขียวชื่อร้านว่าก๋วยจั๊บน้ำใส ร้านเขาเปิดขายตอนห้าโมงเย็นเราทำการบ้านมาอย่างดีมาดูกันว่าจะได้กินอะไรบ้าง
เปิดร้านมาสิบนาทีเกี๊ยวปลาหมดเรียบร้อยแล้วครับ
เมนูดังคือชามนี้เลยค่ะก๋วยจั๊บน้ำใสหมูกรอบ
ดานนะคะ ได้เปิดพิสดารด้วยนะคะ
ใช่
นี่เลย คนเดียวกับในรูปเป๊ะ
ที่เด็ดร้านนี้มีหลายหมัดมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือหมูกรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่สั่งหมูกรอบอย่างเดียวมาหนึ่งจานนะคะ ตัวหนังนะเขาจะมีความพองกรอบเหมือนแคบหมู แต่เนื้อด้านในเนี่ยยังมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำ หมัดที่สองคือเครื่องในค่ะ ที่เขาทำมาอย่างดี จนได้เป็นถ้วยนี้ค่ะก๋วยจั๊บน้ำใสใส่ทุกอย่าง
อืม โคตรดี ดีมากน้ำซุปหวานหอม พริกไทยกำลังดี
ข้างหลังก็คือแบบ
นัวมากข้างหลัง
ห้าโมงสี่สิบ คุณแม่ยังไม่หยุดหั่นเลย หมูกรอบที่เราเห็นเยอะๆเมื่อกี้คือแบบหมดไปเรียบร้อยแล้วอะเหลืออยู่สามแผ่นทุกคน
อืม แปลกปะปกติเป็นคนปรุงนะ แต่ร้านเนี้ยไม่ไม่ต้องปรุงอ่ะมันอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ
คนนี้คือพี่เจ้าของร้านนะคะ เขาเห็นเราถ่ายรีวิวเขาก็เลยมาคุยด้วย
ไส้นี่คือนุ่มมาก
คือเรามั่นใจไงคือเราเป็นคนชอบทานใช่ป่ะ
ชอบมาก
เร็วสุดอ่ะสี่สิบห้านาที
หมดแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
หมดแล้วครับ
ตัวร้านนะคะจะนั่งได้ทั้งด้านหน้าร้านแล้วก็ด้านหลังร้านค่ะ บอกเลยร้านนี้แหละคือความอร่อยจัดที่ต้องขอบวกเพิ่มมาอีกชามค่ะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบหมูกรอบแบบนี้นะคะ อยากสั่งกินแบบจุใจอย่าลืมสั่งล่วงหน้านะ